ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ครับ
การเงินค่ะ
สุขภาพด้วยไหมครับ
เงินไม่ดีเลย
สุขภาพด้วย
สุขภาพด้วยครับ
สุขภาพเป็นไร
ปวดขาปวด
ดังๆครับ ปวดขาครับ
ปวดขา
ตามตัว
ลำทั้งตัวครับ
แล้วก็แขน
ปวดเอวปวดหลัง
ปวดแขนปวดแขน
ปวดขาปวดแขน
ค่ะ
ครับ
มีเด็กกี่คน
คนหนึ่งค่ะ
แท้งหรืออะไร
หนึ่งแท้ง
แบบประชดแฟนก็เลยกินเหล้าไม่แน่ใจนะคะว่า
มี
ก็แท้งอะครับ
ไม่ที่รู้ตัวเลยคือแท้งหนึ่งใช่ไหม
คนคนเดียวนั่นแหละค่ะทีนี้ไปเที่ยวแล้วเสร็จแล้ว
แล้ว สงสัยสันนิษฐานว่ามีหลุดด้วย
ก็คือคนเดียวนี่แหละค่ะ
คนเดียวกันครับ
คนเดียวเนี่ย
เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหม
ไม่เป็นไรที่สันนิษฐานว่ามีหนึ่งแท้งแล้วมีกุมารไหม
กุมารนี่เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่
กุมารเท่าไหร่นะ
ประมาณเยอะ
ประมาณ
นับไม่ได้
เยอะมากครับ
นับไม่ถ้วนครับ
กุมารโอ้โหมันเป็นลังเลยเหรอ
ไม่ใช่ของหนูค่ะของลูกชายนะคะ
ของใครอ่ะของคนในบ้านหรือเปล่า
ตามอยู่
ถึง 100ไหมครับ
ตาม ของลูกชายครับ
เดี๋ยวหนูให้ดูแล้วกัน
เรียกไม่ได้เรียก
ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าถ่ายพอดีถ่ายมาค่ะ
กุมารมากมาย
โอ้เป็นตู้เลยครับ
โอ้โหมันเป็นทีมเลยนี่หว่าเป็นตุ๊กตาผีทั้งหมดเลย
นะครับ
แล้วก็มี ขัน
มีขัน
ขันเทพนะคะ
รับขัน
ไอ้นี่มันมีผีเยอะมากในตุ๊กตาเด็กเนี่ยขันกี่ขัน
ขันเดียวค่ะเป็นขันเทพ
หนึ่งขัน มีสักมาเปล่า สักมือมาอีก ท่านเทวดา เด็กแท้งยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย
กุมารอีกหนึ่งตู้เลยตุ๊กตาผีทั้งนั้นเลย
มากมายนั่นแหละหนา เอายังไงกันดีล่ะครา
ของครับ
จัดส่งให้มันไป
แล้วก็
จบเลยได้ไหม
แม่ตะเคียน
มีแม่ตะเคียนด้วย มีแม่ตะเคียนด้วยครับยังไงครับ
มีแม่ตะเคียนด้วยอะไร
เขาให้แม่ตะเคียนมาลูกชายก็รับมา
เป็นไม้หรือเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
เป็นตุ๊กตาอยู่ในนั้นนะคะ
ตุ๊กตาก็รวมอย่างนี้แล้วกัน
อ๋อ รวมหมดครับรวมหมด
เยอะแยะนักไม่ถ้วนเป็นสิบอะหลายสิบอะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนลูกชายเขาขอเป็น
เด็ก
ให้หนูเป็นแม่บุญธรรมเขาก็เป็นร้านตุ๊กตาแล้วก็ส่งไปไต้หวันนะคะ
เป็นแม่แล้วไม่เกี่ยวยังไงครับ
ทั้ง คือ ที่เกี่ยวเพราะว่าบางทีก็ไปบ้านเขาแล้วเขาให้มาก็ไปหยิบมามั่งเป็นทั้งแม่พายเป็น
มีเพื่อนของลูกชายครับขอให้เป็นแม่บุญธรรม
เขาขอเป็นแม่บุญธรรม
แล้วก็ทำธุรกิจตุ๊กตานี้ด้วยครับ
แล้วส่งทางไต้หวันส่ง
ไปส่งทางไต้หวันทางจีนนะครับ
เป็น โรงงานผลิตตุ๊กตาเทพเป็นตุ๊กตาผีทั้งหลายเป็นทั้งโรงงานทุกตัว
โรงงานใช่ครับ
ก็ผ่านเธอใช่ไหม
ไม่ได้ผ่านเวลาหนูไปเที่ยวแล้วบางทีเขาให้มาก็ไปหยิบโดยที่หนูก็จำไม่ได้ว่า
อ่า เวลาไปเที่ยวครับที่ฐานะเป็นแม่บุญธรรมแล้วก็หยิบมาครับ
เอาไปเที่ยวบ้านเขานะคะ
มาหยิบมา
ครับครับ
เขาให้หยิบไปแม่
เป็นว่า
ก็นั่นแหละประมาณนั้น
มากมายนับไม่ไหว ทั้งหมดเนี่ยมีขนาดไหนท่านเทวดา
มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยท่านเอ๋ย มีเป็นร้อยนั่นแหละนะ
โอ้โห
อยากจะให้ข้าแนะนำนั่นแหละครามองเห็นการข้างหน้าแล้วสิเอ๋ย
การข้างหน้าคืออะไรท่านเทวดา
หากเขาน้อยยังอยู่ในวงโคจร ยังยุ่งนอนอยู่กับพวกนี้แหละท่าน คงไม่พ้นนั่นแหละเอ๋ย หากแก้ตรงนี้เลยเสร็จนั่นหนา ตัวเขากลับไปเวียนเวียนอีกละครา คงไม่พลาดอีกนะเพราะความเกรงใจ
คือจะบ้าหรือจะป่วยหรือจะอะไรกันแน่
ค่ะ
มันจะไม่หลุดไม่พ้นสิท่านเอ๋ย ชีวิตเลยจะลำบากนั่นแหละนะ จะเวียนว่ายเจ็บป่วยอีกละค่ะ เงินทองหนอก็ไม่ถึงใจนั่นแหละ อันทุกข์ใจอีกแหละท่านเอ๋ย มนุษย์เลยนั่นแหละหนอจะส่งผลให้กันแล
เธอไปยุ่งกับวงการให้ดวงวิญญาณเด็กไปอยู่ในตัวตุ๊กตา
ไม่ใช่ลูกชายค่ะเป็น
ก็นั่นแหละครับก็คือเราเป็นแม่เขาอะ
ไม่ละแต่ว่าเธอกับลูกชายก็อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
ครับ
ก็คิดว่าจะต้องแยกแล้วนะคะ
ก็อยู่ตอนนี้อยู่ใช่ไหมครับอยู่ครับ
ตอนนี้อยู่ค่ะ
แล้วเขาก็ให้เธอเป็นแม่บุญธรรมอีก
เอาปัจจุบันครับเอาปัจจุบัน
เพื่อนก็ให้เป็นแม่บุญธรรม
แล้วก็เป็นแม่บุญธรรมนี่อีกที่หนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ก็เลิกติดต่อกันแล้วนะคะคือสมัยก่อน
เป็นแม่บุญธรรมของเพื่อน เป็นแม่บุญธรรมของลูกเพื่อนนะครับ
ลูกเพื่อนอีก
เอาเพื่อนของลูกอะครับ
แล้วเพื่อนของลูกเนี่ยเพื่อนของลูกไปทำเกี่ยวกับตุ๊กตาเหรอ
แล้วเพื่อนเขาก็ทำตุ๊กตาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เป็นโรงงานตุ๊กตาเหรอ
ใช่ครับ
แต่นานแล้วนะคะประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
โอ้
เป็นว่าณเวลาเนี่ย จะมีวิธีไหนแยกให้ขาดได้บ้างท่านเทวดา
เห็นเป็นการเช่นนี้นะท่านเอ๋ย ตัวเขาเลยเฉยไม่ได้นั่นแหละหนอ ควรปลีกตัวออกแหละครา ควรอยู่วัดหนอตลอดไปแล
เธอ จะให้เป็นคนปกติเธอก็ต้องเป็น คนถือศีลทั้งชีวิตแหละ เอาไงดีอ่ะ
ก็ดีแล้วไงท่านเอ๋ย เป็นคนดีเลยไม่ดีหรือกระไรเหมือนที่ท่านเทศไสนั่นแหละนะ
ถึงเวลา
องค์ตระกูลผู้ก่อนนี้ครา ขวัญฟ้าหนายังรับได้นั่นแหละเอ๋ย
ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ
มนุษย์เลยคิดในหนักทำไมเล่าขวัญฟ้าหนายึดมาหลายศตวรรษแล
ก็จะ ค่ะ
สุดท้ายแท้ก็ยอมไปนั่นแหละเอ๋ย
เธอมีภาระอะไรครอบครัวเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่าเลิกกับทางสามี
ไม่มีเธอก็ไปอยู่วัดเลย
อ๋อครับเดี๋ยวอย่าสามีแล้วครับ
แล้วก็คลินิกก็ หมดแล้วนะคะ
คือไม่ได้ทำธุรกิจแล้วใช่ไหมครับ
คลินิก
แต่ก่อนเปิดคลินิก
เปิดคลินิกครับ
ของฝรั่งเศส
ขายอะไร
ขายอะไรครับ
คลินิกอีกเป็นเสริมสวยนะคะ
เสริมสวย
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็ปิดแล้ว
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปอยู่วัดดีกว่า
ค่ะ
ตามนี้
พร้อมไหมครับ
<laughs> ท่านเทวดาแนะนำมาว่าอยู่วัดถึงจะรอดใช่
ก็มากะมาบวช
อ๋อครับ
ไหม
กะ
เราต้องมีรูปด้วยเราต้องติด
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บุญเลยนั่นแหละหนอ มนุษย์เกิดมานั่นแหละพอ มีทั้งกรรมหนอและบุญแล ต่อไปนี้ชีวิตเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ให้เจ้านั้นหมั่นคิดหน่อยนะ อะไรเอ่ยเที่ยวรู้มาหมดแล้วครา บุญนั่นหนายังไม่มากมายนั่นแล
อืม อืม
สร้างบุญกุศลให้ตัวเถิด เจ้าจะได้ไปเกิดในที่ดีไง
ตามนี้เพราะฉะนั้นก็
ครับ
เตรียมหาวัดไปอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นนักบวชณเวลานี้จะทำไงให้ของที่มีอยู่และขันยังมีอยู่หรือเปล่า
ขันอะไรกันเล่าท่านเอ๋ย
ขันเทพนะคะขัน
เทพอะไรกันหนอ
เทพผู้หญิงเป็นร่างทรงนะคะแต่ก็คืนแล้วนะคะคืนเข้าไปแล้ว
เทพอินเดียใช่ไหม
รับมานานแล้วใช่ไหมเล่า
นานแล้วค่ะหลาย
ปี
เทพอินเดียใช่ไหม
ใช่
ยัง
ไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ย
เทพอินเดียตัดออกไป สักที่มือมีปัญหาไหม
ไปสักอะไรมาเล่า
สักจิ้งจก4ตัวค่ะ ให้ร่ำรวยค่ะ
แล้วรวยหรือเปล่าเล่าเอ่ยเห็นไหมเลยมนุษย์หนาเอาแต่เรื่องสกปรกใส่ตัวคราคิดยิ่งโจกอะไรเอ่ยตัวมันเลยยังเอาไม่รอดแลยังก่อแท้เพื่อนคนอื่นอยู่นั่นแลพวกเจ้าคิดได้ยังไงเอ่ยสักจิ้งจกเลยจะรวยนั่นแหละหนอคิดว่ามันจะจกเงินจกทองหรือคราจิ้งจกหนาหากินแต่แมลงเอ่ย
ไม่รวยค่ะ
เห็นมันกินแต่ไอ้พวกอะไรวะไอ้ตัวแมลงที่มีปีกอยู่ใช่ไหม
ครับแมงเม่า
เกาะอยู่กับไฟแล้วก็ขี้เต็มบ้านเลยจิ้งจกนี่กูยังปวดหัวกับมันอยู่เลยเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าอย่าไปพึ่งจิ้งจกเลยใช่ไหม
อย่าพุ่งอย่ายุ่งเลยแหละท่านหนาแม้แต่คิดอย่าคิดเลยคราคงไม่ง่ายได้หนาหรอกท่านแลหากใครหนอไม่ต้องทำบุญใช่ไหมท่านเกิดมาแล้วสักจิ้งจกเต็มตัวนั่นคงไม่ต้องเรียนกันใช่ไหมเอ่ยคงไม่เลยหาเงินทองหรอกหนาจากจิ้งจกไว้เต็มตัวแหละค่ะเดี๋ยวเงินทองนั่นหนาจะไหลมาหรือกระไร
เลิกได้ทีนี้จะทำไงให้การสักนี้ไม่มีอาถรรพ์อิทธิพลกับชีวิต
นี่ไงเล่าแนะนำเขาแล้วท่านให้เขานั้นหันหน้าพึ่งพระศาสนาพึ่งพระพุทธพระธรรมนั่นแหละคราทำตัวหนาให้ร่มเย็นนั่นแหละเอ่ยกรรมในหนอเคยทำไว้แหละท่านเอ๋ยจะหลุดเลยนั่นแหละท่านเอ๋ย
แล้วลูกชายที่เลี้ยงนี่จะเกี่ยวกันไหมคะ
เธอ
ลูกชายที่เลี้ยง
ลูกชาย
เขาจะมีผลไหมครับลูกชายเขาอะครับ
กุมารนะครับ
กรรมใครกรรมมันแหละท่าน
ถ้า
เธอบวชไปก่อนเดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ
เอ๋ยกรรมใครกรรมมันเลยนั่นแหละหนอ
ที่ต้องเอาตัวรอดของมัน
เธอไปบวชเธออยู่พระอยู่วัดอยู่
จนหนูมาที่นี่นี่แหละค่ะมา
เป็นนักบวช แล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาเดี๋ยวมันก็เข้าวัดเองอ่ะตามนี้บอกแม่ไม่เอาแล้วแม่เข้าวัดเธอจะรอดก็ต้องเข้าวัดอย่างเดียว
ปฏิบัติที่นี่เลยค่ะ
ใช่
ตามนี้
ก็เขาจะไปอยู่ไต้หวันด้วยอะไรด้วยหรือยังไงไงก็
ช่างมันจะไปไหนก็ช่างมันเราก็จะถึงเราห้ามมันก็ไม่ฟังเราอยู่ดี
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเอาตัวใครตัวมันตามนี้แล้วเดี๋ยวมันมีปัญหามันก็มาหาเราเอง
ให้แม่ช่วย
เข้าใจเปล่า
ค่ะ
แก้อะไร คนป่วยมันไม่รับยามันไม่มาตรวจมันไม่มาแก้ไข และพ่อแม่จะมาตรวจแทนมันฉีดยาแทนมันเป็นไปได้ล่ะเข้าใจยัง
ต้องพามา
ค่ะ
ว่ามันมีปัญหาแล้วมันมาถามเธอเธอค่อยพามันมาตามนี้จบกินอะไรบ้างเด็กทั้งหลาย ชื่ออะไรด้วย
ต้องมีแท้งหนึ่งนะครับ
มีแท้ง
แท้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็นี่ไงมีแท้งกับกุมารมากมายรวมไปเลยกินอาหารอะไรจะได้จบไป
ครับ ชื่อครับผม
ถ้า
อาหารมากมายแหละท่านเอ๋ยนานาชาติเลยนั่นแหละหนออะไรก็ให้ได้หมดนั่นแหละพอเด็กมากมายหนอนั่นแหละเอ๋ย
นานาชาติครับ
เด็กชายชื่ออะไรเด็กแท้ง
เด็กแท้งเป็นชายนะท่านหนา ชื่อธนานั่นแหละเอ๋ย
อาคณานอกนั้นก็เป็นกุมาร เขาเรียกอะไรวะ กุมารทั้งอะไรวะ
ตุ๊กตาเทพ
ทั้งคณะละกัน
คณะ
คณะกุมาร
คณะกุมารครับ
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูกชาย อ้าว
คุณเต
เธอกินอะไรจะได้กินพร้อมๆพวกมันไปเลย
คุณเต
ก็กินได้หมดนะครับ
มันมีเยอะแยะเต็มบ้านหรือเปล่า
เต็มบ้าไปหมดเลยอ่ะ
แล้วมันทำประโยชน์
มันพูดไม่รู้เรื่องด้วยบางทีมันก็พูดฝรั่งบางทีมันก็พูดไทยบางทีมันก็ผีตาโบด้วยหลวงตามันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
มันก็เดินกันอยู่ในบ้านนั่นเหรอ
เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็เลยปวดแขนปวดขา ปวดหรือเปล่า
ปวดค่ะ
ปวดหลังมาก
บ้านเขานี่วุ่นวายไปหมดเลยมันไม่สงบเลย
ก็มันเป็นโรงงานผีตุ๊กตาไปทำไงอ่ะ พอมันเปิดโรงงานปั๊บพวกวิญญาณผี ไปดักรอเลย พอมันผลิตปั๊บไอ้นี่กระโดดเข้าไปเลยตุ๊บไม่ต้องไปปลุกเสก
อ้าว
แล้วที่โรงงานไฟเบอร์ที่ต้องขายนี่ไม่รู้เกี่ยวกัน
นั่นแหละ อะไรที่เป็นตัวตุ๊กตาปั๊บนี่นะมันโดดเข้าไปเลย
ที่ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พวกมอนนี่นะ
โรงงานไฟเบอร์
เป็นจะขายใช่ไหม
ไปเด
ขายไปแล้วไม่เหลือแล้ว
อ๋อเขามีที่โรงงานไปเอา
ที่เป็นโรงงานไฟเบอร์ก็ขายไปแล้วไม่รู้เกี่ยวกับขายเขา
โรงงานไฟเบอร์
ครับ
แล้วยังไง
แล้วจะเกี่ยวไงล่ะครับ
เกี่ยวกับเขาที่ทำให้ต้องขาย
อะไรก็ตามคือไปส่วนประกอบที่ไปทำเป็นตุ๊กตาเนี่ย
อ๋อ เขาว่า
วิญญาณมันไปรออยู่นั้นเลย
ครับก็น่าจะเกี่ยวนะครับ
มันรู้ว่านี่เป็นวัตถุดิบไอ้นี่เป็นส่วนประกอบไปรวมกันเป็นตัวตุ๊กตาผีมันก็ไปด้วยกัน
เขากำลังถามว่าโรงงานไฟเบอร์เนี่ยเด็กยังมีส่วนไหมครับที่ทำให้เขาต้องขายไปอะครับ
คืออย่างนี้ เธอจะมีอะไรก็ตาม จะมีความสุขทั้งร่างกายทั้งเงินทองครอบครัวเขาจะพังเธอหมดทุกอย่าง ใช่ไหม
ครับ
ครับแต่ไม่ใช่หนูนะ
เห็นไหม ด้วย
ผีนั่นมากกว่า
ผีทำครับตัวเขา
ก็ด้วยไงเธอก็ไม่ห้ามไง
ไม่ห้ามมันไหวหรอกหลวงตาไม่ได้หรอก
กองทัพตุ๊กตาผีตามนี้
มีคนให้ท้ายด้วย
มีคนให้ท้ายเหรอ
ก็ดูเขาอะไรไปให้ท้าย
ลูกกับลูกมันชอบดิ
หนูทะเลาะกับลูกตลอด
ทะเลาะกัน
ค่ะทะเลาะกัน
ตามนี้แหละเพราะว่าตุ๊กตาผีมันก็เข้าไปสิงในตัวลูกเธอแล้วไงมันจะมีหัวหน้าผีอ่ะหัวหน้าตุ๊กตาผี
ให้ท้ายผีด้วย
อ๋อ
เหมือนกับ พูดง่ายเหมือนกับหัวหน้าไอ้หมอผีที่
ครับ
คือคุยกัน
อยู่เขมรน่ะ
อ๋อครับ
ไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ใช่ไหมอ่ะเขาจะมีพวกหมอผีที่อยู่เขมรใช่ไหม
มีครับมีเยอะ
แล้วก็จะมีหัวหน้าใช่ไหมแล้วก็จะไปดึงผีมาเป็นบริวาร เหมือนกับหัวหน้ากวนน่ะ หัวหน้ากวนเขาก็จะ
ครับ
ผีที่ไหนอยู่ข้างถนนมาเฮ้ยเดี๋ยวกูหาบ้านให้มึงอยู่
เก็บมาแล้วเดี๋ยวไปส่งให้
เดี๋ยวมาหาให้บ้านให้อยู่
ลูกศิษย์มาแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกศิษย์เลยครับ
พอเขาฉีดตุ๊กตาเสร็จปั๊บกระโดดเข้าไปเลยไม่ต้องปลุกเสกพวกนี้บางตัวมันกระพริบตาตั้งแต่อยู่ในร้านเลย
อ่าครับ
แล้วพอมีทางที่จะไม่ให้เขาอยู่
มีทางให้ใครล่ะ
ไอ้ลูกใช่ไหมฮะ
ให้พวกผีออกไปให้หมดอะไร
ก็นี่ไงฮะคุณแม่ก็ต้องบวชไง
เธอไปบวชแล้วอย่าไปยุ่งกับมันตัดชีวิตออกไปเลยอย่าไปเกี่ยวข้องกับเขา
อ่า ครับ
อ๋อนั่นคือทางออก
เธอหันพูดง่ายเธอไม่ยุ่งกับเธอต้องอยู่วัดอย่างเดียวด้วย นะเธอก็ไม่รอดผีมันก็ตามเธอนั่นแหละ
เขาปวด
และที่ตัวหนูมีผีนาง
ก็นี่ไงเธอถึงเจ็บถึงปวดไง แล้วผีไปโรงงานน่ะ มัน
ครับ
มัน
อยู่ครับ
ใช่เปล่า
เขาไม่อยู่เรา
ครับ
กระโดดเข้า
ไม่เจ็บ
ไม่ถึงขนาด
กระโดดออกกระโดดเข้ากระโดด
มันไม่ใช่นะอยู่ในบ้านนะสิเพราะมันมีโรงงานมีอะไรเขาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วย
โรงงาน ในบ้านไม่ใช่โรงงาน
ไม่ผีทุกตัวที่มันมีตุ๊กตาอยู่นั้นนะมีผีอยู่แล้วกระโดดเข้าตัวนี้ก็ได้หมดด้วยใช่ไหม
หลวงตา พอด้วย ครับ
เคยตัวนี้ออกตัวนี้เข้าเหมือนห้องน้ำอ่ะ
หนูอ่ะเป็นเจ้าของร่างนี้หนูยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าพวกมันเลยอ่ะ
มันก็ถือว่าเธอเป็นห้องน้ำไง ไอ้คนนี้เข้าปั๊บออกปั๊บอีกตัวหนึ่งเข้าไปวันนี้ออกปั๊บเข้าไปบางทีห้องน้ำมันเข้าไปสองคนเลยสามคนเลย
ครับ
ใครบอกทีละคนหลวงตามาเข้าไปเป็นชีพเลย
อ๋อเหรอ มัน เข้าไปเป็นทีมเหรอ
ถึงได้ป่วยครับ
เขาถึงเจ๊งหมดในชีวิตเขาเจ๊งหมดเจ๊งหมดเลย
เจ๊งหมดเ
เจ๊งหมดทุกอย่าง
สาม
ลย
30 กว่าล้าน
โอ้โห
ไม่เหลือยังมีชีวิตมีลมหายใจถือก็บุญแล้ว
สาม
ตัดเลยตัดเลยครับ
อันนี้ถือว่าน้อยนะ 30 กว่าล้าน
ครับ สาธุ
ยังมีโอกาสเข้าวัดนี่ถือว่าบุญแล้วดังนั้นมันก็
มันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ผีทั้งป่าช้ามาอยู่กับเธอเธอจะเอายังไงอ่ะ พอใจยัง
เป็นเลยเป็นเลย
ใช่ไหม
ครับ
ต้องหันหลังให้มันแล้วก็หนีไปเลยตัวใครตัวมันตามนี้ อ้าว
ครับอาหารได้แล้วครับอาหารนานาชาติและขนม
ไปซื้ออะไรก็ได้ให้มันกินเนี่ย
ครับ
เป็นหม้อไปเลยเนี่ยพวกนั้นเนี่ย
ยกหม้อเลยครับ
อืม
ก็ได้ทำที่นี่เดี๋ยวก็ทำสังฆทานมาก็ได้
ขนม ขนมเข่งหนึ่งก็ว่าไป
เขาเตรียมจะมาอยู่วัดที่นี่
อ่าครับเข้าใจ
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
เขาบวชแล้วใช่ไหมบวช
ข้าวหม้อ
รับ
แล้วก็ข้าวหม้อแล้วก็แกงหม้ออะไรก็ได้แล้วก็แค่นั้นน่ะ ทำครั้งเดียว นอกนั้นก็ทำถาดเดียวพอมันไปหา
อ้าวแล้วนี้จะเรียกว่านานาชาติเหรอหลวงตา
ก็กินครั้งแรกไงแล้วมันก็อิ่มไปแล้วไง
ของแรกนี่กินเป็นหม้อเหรอ
ก็มันให้มันเต็มที่เลยไงแล้วหลัง
นานาชาติมันก็ต้องมีหมดไทยญี่ปุ่นอินเดียสิงคโปร์
เทไปในหม้อเดียวได้ป่ะนานาชาติ
เจเลยเป็นหม้อเหรอ
ไม่ใช่เงินเราก็
ไม่ ได้นานาชาติเขาไม่ให้กินแบบนั้นหลวงตา
อ๋อ ไม่ถึงเดี๋ยวไปปรึกษานะฮะว่า
ไปหลายๆถาดหน่อยแล้วกันแต่แบบงานบุฟเฟ่อะไรเนี่ยสัก4 อย่างแล้วกัน
สี่อย่าง
พอละ ทำนี้
มันจะพอไหมเนี่ยสี่อย่างเนี่ย
เดี๋ยวหาเดี๋ยว
อย่าสงสัยเดี๋ยวอธิษฐานได้
เดี๋ยว
เสกให้มันเป็นเยอะแยะตามนี้
เอารูปให้เขาเสกเข้าไป
ให้เป็นหัวเชื้อไปก่อนเข้าใจเปล่า
อันนี้ ให้ไปหา
ต้องพูดหลวงตาหนูยิ่งงงหัวเชื้ออีกแล้วกินข้าวต้องกินหัวเชื้อเหรอหลวงตา
อธิษฐานได้เวลาเป็นบุญปุ๊บนี่นะขอให้เหมือนกับเทียนน่ะ เวลาเขาจุดใช่ไหมปุ๊บใช่ไหมติดใช่ไหม ตอนนี้คนอื่นเขามืดใช่ไหมเราก็ไปต่อให้เขาปุ๊บมันก็สว่างต่อปุ๊บมันก็สว่างต่อใครอยากกินอธิษฐานอ้าวมันก็จะสว่างสว่างสว่างเข้าใจยัง
โหหลวงตาถ้ามันง่ายอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาขอกินแล้วสิหลวงตา
ไม่ต้องเริ่มจากการทำที่มันถูกต้องไงเข้าใจเปล่าพิธีมันถูกต้อง
อ๋อนึกว่าอยู่ๆอธิษฐานได้เลยแม่
ไม่เธอไม่มีบุญเธออธิษฐานได้ยังไง
ก็ใช่ดิเพราะหนูทำตลอดไม่เห็นมันได้เลยหลวงตา
แล้วที่เรียก
ไม่ได้ไม่มีบุญต้องมีศีลมีธรรมต้องมีบารมีไม่มีใครก็อธิษฐานได้ที่ไหนล่ะมันต้อง
แล้วที่เรียกเขาให้มากิน ไม่ได้
เดี๋ยว
ใส่
เนี่ยเขามาทำพิธี
แล้วใครมีศีลล่ะหลวง
ใส่
เทวดา
ตา
บาตรให้
เทวดาเขามาอยู่ที่นี่เขาก็อธิษฐานเขาก็ไอ้เพ่งพลังจิตให้เข้าใจเปล่า
เดี๋ยวครับ แม่ก็เคยใส่บาตรไปให้อะครับทำบุญไปให้ได้รับไหมครับ
ได้กินหรือเปล่า
อืม
เห็นไหม
ได้
ดูใน YouTube ก็เห็นก็เลยใส่ให้ลูกนะ
ก็ใส่ก็ได้แหละแต่ว่ามันจะได้มากได้น้อยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เลย
เพราะเขาไม่รู้เอ่ยชื่อใครหลวงตาหนูจะได้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เรียกลูกในท้องนะคะ ก็ไม่ได้
เอาเป็นว่าที่ทำมาแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอธิษฐานย้อนหลังแต่ว่าไม่ได้รับหรอกได้รับแล้วมันไปแล้วมันไม่ไป
ครับ
เข้าใจยัง เสื้อผ้าซื้อมา โหลหนึ่งแล้วกัน ชาย โหลหญิงโหลแล้วกัน5 ขวบ
หนูนี่คือเท่าไหร่ครับหลวงตา
12 ตัว12ชุด
12
12 12ก็ไปบวก 12ก็เป็น
24
24
ผู้หญิง 12แล้วก็ผู้ชาย12เดี๋ยวไปอธิษฐานต่อ
24 ได้ครับ
ทำนี้
แต่ไม่เอาตุ๊กตานะหลวงตา
ไม่เอาตุ๊กตา
เข้าใจ
เอารถดีกว่าเอาฟุตบอลอย่างเงี้ยครับเอากีตาร์อย่างเงี้ยครับ
ซื้อของเด็กเล่นมาเยอะหน่อยให้เขาไปกัน
ค่ะ
กีตาร์ฟุตบอล
เดี๋ยวได้แยกย้ายกันไป ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
เดี๋ยวประมาณนั้นครับ
ว่าไป
ปล่อยหาของสัก5 โลน่ะปลาไหล
หอยจด
20 ตัว
ครับผม
หอยขมเท่าไหร่ หอยขม5
5 โลครับไม่ใช่5
ครับ
ตัว
5 โลครับ
5 โล
อะไรอีก
ปลาไหล20 ตัว ปลาหมอ20 ตัวครับ
หลาย 20หมอ20หอยขม5
ครับกบสัก5
ครับ
ตัวครับ
สังฆทาน3ชุดแล้วกันจบ
ฉี่หน่อยได้ไหมอ่ะหลวงตา
4 4 4
เอามาแค่สองชุด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพิ่มได้
ค่ะ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มให้
ตามนี้ไปได้
ครับหมดแล้วครับ
คณะและ คณะตุ๊กตาทั้งหลาย
แล้วหมดกี่วันเนี่ย
ทั้งชีวิตไม่ใช่เหรอ
ทั้งชีวิตครับ
ใช่ครับหลวงตา
แต่ว่าพวกเนี้ยก็อธิษฐานให้เขาไปเดี๋ยวเขาก็ไปเองอ่ะให้
ใช่ถ้าพวกหนูให้เขาทำไปเรื่อยๆนะหลวงตาถ้าเดี๋ยวถ้าบุญเยอะพร้อมแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปเอง
ไปเองตามนั้น
แล้วมาถามพระอาจารย์ได้
ถามว่าอะไร
มาถามได้ตลอด
ถามยังไงฮะ
ไม่ว่าหลุดไปแล้ว
ว่าผมพ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะมีนั่นแหละครับมีเหตุการณ์แล้วก็รู้เองครับ
ไปแล้วไม่ไปเธอก็ต้องบวชอยู่ดีแหละ
ใช่ครับคงไม่ได้ไปส่ง
ก็
เธอ
ที่แล้ว
จะอยู่จนกว่าจะได้ไปอะนะหลวงตา
ก็คือเราปฏิบัติ
นั่นแหละ เดี๋ยวมันสบายใจมันก็จะอาจจะ
ครับ
บวชแล้วมันไม่ใช่กระจอกนะบางทีมันจะไป
มาให้เห็นเลย
บรรลุธรรมเลยนะเว้ยนี่ใช่ว่าจะมาทรมานตัว
มาให้เห็น
อืมขอรับ
นะ คนเนี่ยที่ยังไปใช้ชีวิตอยู่ ตามบ้านนั่นน่ะ ไม่มีโอกาสบรรลุธรรมหรอก
ขอรับ
เข้าใจป่ะอย่าคิดว่ามาทรมาน
เราต้องเอาตัวรอด เชิญครับ
ไปแล้วเหรอครับ
ตามนี้ จบแล้วได้แล้วจะ
อ๋อ
จบแล้วครับ
อยู่ทำไมไป
จบแล้วครับจบแล้วครับ
นึกว่าให้อยู่ต่อเผื่อหลวงตาอยากมีญาติคนปรึกษา
เพื่อปรึกษาอะไร
ผมก็ไม่ทราบยังไงครับ
บอกว่าเผื่อหลวงตาอยากให้อยู่ต่อเผื่อหลวงตาอยากมีคนปรึกษา
อ๋อเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาครับ
อ๋อไม่ต้องขอบคุณมากไปได้เลยไปไปไป
เหรอ มันดีใจที่ได้แยกกับผีนั่นออกมาเดี๋ยวไม่อยากกลับไปอยู่กับผีอีกอ่ะ
สาธุ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวได้อธิษฐานดีๆได้ไปเกิดที่ดี
ครับ
จะได้พ้นทุกข์สักทีหนึ่งตามนี้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับหลวงตาไปหลวงตาครับ
โชคดีไป